ดูหมอกพระอาทิตย์ขึ้น โอ้ปิดแม่น้ำน่านไปละ ไม่เห็นแม่น้ำน่านละ แต่จะดูด้านหลัง โน่น มองเห็นไหมนู่น หมอกอยู่นู่น โอ้แต่ดอยเสมอดาว วันนี้คนเยอะมาก คนเพียบเลย โอ้โห หลังนู่น ดูข้างหลังดีกว่านู่นหมอกเพียบ ขึ้นละอาทิตย์จบ ไป ออก จากเสมอดาว อึบ จะไป เสาดินนาน้อย มันมันเป็นไอ้รูปที่อยู่ในพาสปอร์ตยาแหละ เดี๋ยวไปดูสักหน่อยมันเป็นยังไงเสาดินนาน้อย แล้วก็เดี๋ยวค่อย มุ่ง ตรงกลับกรุงเทพเลยไปเรื่อยๆ ไปเจอกันครับ อ๋อนี่ไงเสาดินนาน้อย เห็นแล้วเห็นป้ายแล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ว้า เสาดินนาน้อย อุทยานชาติ ศรีน่าน นี่เดี๋ยวเอาบัตรให้พี่เขาดู อึ๊บ ฉีกมาแล้วครับ นี่ครับพี่ เออครับถือ ได้ เตอเดินเตอเดินเตอเดิน
เขาดิน อุทยานแห่งชาติศรีน่าน
เหมือนไม่ใหญ่ แต่ก็ใหญ่นะ มุมถ่ายรูปเยอะนะ อ่าเมียนป้าย ระวังดินถล่ม อ่า ถ่ายรูปได้นะ แต่ว่าอย่าเข้าไปใกล้มาก จะเกิดอันตรายได้ โอ้ มุมข้างในนี้ก็สวยนะนี่ อ๋อ ความสวยอยู่ด้านหลัง ความสวยอยู่ด้านหลัง เรามองมาไม่เห็นอะไรแต่ความสวยอยู่นี่อยู่ด้านหลังนี่ เนี่ยผมถ่ายรูปเทียบในหน้าพาสปอร์ตอุทยาน มันใช่ทางลงเหรอ ไม่ใช่ เป็นเหมือน เสาดินจริงๆ เป็นดินเป็นทราย เกิดการกัดเซาะ อะไรอ่ะ เสาปูเขียว ลอกคานเป็นนมในหมู่บ้าน เสาดิน มาถึงแล้ว พอ
ดูสภาพ
ต่อไปกลับ
ดูสภาพหัวสิ เนี่ย ไปมาหลายที่อะดูสภาพหัว
ตอนแรก มาดอย ยาสีน่านนึกว่าจุดเด่นเป็นดอยเสมอดาว พอเปิดสมุดดูปุ๊บ เอ้า รูปเป็นรูปเสาดิน เอ้า ที่ไหนวะเนี่ย ไป ยิงยาวกรุงเทพ ก็ค่อยพักกินข้าวเที่ยงอีกที อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ วัด ถ้ำเชตวัน จะกลับกรุงเทพแล้ว เจ้าที่อุทยานแนะนำบอกมีขุนสถานอยู่ใกล้ๆอ่าแวะขุนสถาน แต่พอไปขุนสถานปุ๊บ เห็นป้ายอ่าวัดถ้ำเชตวันจำได้ ว่ามันสวย ก็เลยเออแวะดูสักหน่อย มีทางขึ้นจ้า อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกัน ว่ามีอะไรบ้าง สวยนะ เดี๋ยวเดินไปสุดพระนอนก่อน ว่ามีอะไร เราหมวกในรถหมวกในรถก็มีนะ ครูบาน้อย พระนอน อ๋อ นู่นไงทางขึ้นถ้ำ โอ้ทางขึ้นถ้ำอยู่นู้น ไป ไหนก็มาละ ขึ้นไปดูแล้วกันว่าบนถ้ำมีอะไร ไหนก็มาละมา โอ้ย โอ้ย โอ้เอาเรื่อง ถึงแล้ว ดูทางลง เดี๋ยว ข้างบนมีอะไร พระ โอ้ ทางไปมี รอยพุทธบาทถ้ำพระ ลองไปดูสิ มีอะไร ขออนุญาตครับ ถึงข้างบนสุดละ ข้างบนนี่มีอ่า รอยพุทธบาท นี่อยู่จากข้างล่าง พูดผิด ข้างบนไปข้างล่าง โอ้ สวย เหมือนกำลังทำ ตัวนั้นเพิ่มเหรอ อืม โอเค ขึ้นมา นู่นทางลง ขึ้นแล้วก็ลงไป
นี่มันที่ไหนนะอ่า ขุนสถานดอกซากุระก็เยอะเหมือนกันนะ โอ้ ดูดิ สวยมากเลยนะ โอ้ เยอะขนาดนี้อ่ะ นี่โอ้ โอ้โห ที่นี่ประเทศไทย ถ้าเกิดตอนเขียวๆนี่จะสวยมากเลยนะเส้นนี้ โอ้ โอ้โคตรเท่อะ ลากเดียวสามคันเลย โอ้ อย่างเท่ รถไฟตัวนี้ โอ้ เพิ่งเคยเห็น <laughs> รถสิบล้อไอ เออรถสิบล้อ ลงข้างถนน เนี่ย อันนี้จะพ่วงมันนี่นี่พ่วงมัน โอ้อุบัติเหตุ อันตรายอันตราย ขับขี่ปลอดภัยระมัดระวัง ดูแลเพื่อนร่วมทาง ดูแลเราเองด้วย เดินทางปลอดภัยครับบาย เดินทางกันต่ออีกยาวๆ ตอนนี้ก็เพิ่งอยู่ น่าจะพิจิตรแล้วแหละ ไปเดินทางกันต่อครับ ถึงที่หมายเรียบร้อย อืมสภาพคนซ้อน พร้อมกับเสียงหมาต้อนรับ ที่น่ารัก <laughs> ถึงละ สี่ทุ่มครึ่งตามหมายกำหนดการเร็วกว่า เพราะตอนแรกไปถึงประมาณห้าทุ่ม นะเอาไปของฝาก จากทริปนี้ อืม จบละ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดถูกใจหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย